นะครับพี่น้องวันนี้ เยอะแยะเลยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ มีร้านออนไลน์มากมายเลยนะครับ เข้ามา ร้านขายก็เป็นจะเป็นเสื้อ ตุ๊กตาเสื้อปูสวยๆนะครับ มีตุ๊กตา เยอะแยะเลยครับพี่น้อง มาซื้อใกล้เปิดเทอมนะครับมาซื้อเสื้อผ้าให้หลานนะครับ มีของถูกนะครับเป็นผ้าห่มนะครับ เป็นกินนะครับสินค้าตัวใหม่นะครับหนึ่งร้อยบาท เป็นผ้าห่มนวมนะครับ เสื้อ ร้านเสื้อผ้านะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ตลาดไทยขอนแก่นนะครับ มีผ้าม่านนะครับ เดินลงเดินไป ลอดเรือไปนะครับก็ จะเป็นผ้ามงผ้าม่านนะครับเยอะแยะกันเลยนะครับพี่น้อง ขอฝากไว้ด้วยนะครับ อยากได้เข้ามาที่ตลาดนะครับ จะเป็นตลาดผ้านะครับสวยๆนะครับผ้าม่านนะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับผ้าม่านจีนนะครับ ก็หลายร้านนะครับพี่น้อง มีร้านเย็บด้วยนะครับ ฝากพี่น้องไปดูด้วยนะครับ มีผ้าม่านนะครับเย็บ ลายสวยๆนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ ขอนแก่นนะครับ เสื้อผ้าหลากหลายนะครับพี่น้อง ตลาดนี้นะครับ ที่หุ่นตุ๊กตานะครับสวยๆนะครับ ผ้าสวยๆนะครับ หลายหลากหลายสีนะครับพี่น้อง ก็ ชุดหนึ่งตัวหนึ่งก็ประมาณร้อยห้าสิบนะครับพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นนะครับ ก็ขายไม่แพงนะครับคงจะต่อได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เฟื่องฟูดีนะครับตรงไปร้านนะครับ ร้านอาหารเป็นส่วนใหญ่นะครับจะมีเสื้อผ้าสวยๆมากมายเลยนะครับ พี่น้อง แต่ละชุดนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ พี่น้องอยาก มาชมนะครับ ตัดเสื้อผ้าได้สวยงามนะครับ ร้านพลอยลูกไหมไทยนะครับก็ มีเสื้อผ้า ผู้หญิงนะครับ กุลสตรีสวยๆนะครับ หลายหลากมากมายเลยนะครับ เสื้อผ้า ยิ่งเดินเข้ามาดูยิ่งสวยนะครับสำหรับ เสื้อผ้ากุลสตรีนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับตัวหนึ่งไม่แพงนะครับประมาณ นะครับไม่ได้ถามเท่าแก่ดูนะครับต้องถามเท่าแก่นะครับ พี่น้องอยากได้ก็มาที่ขอนแก่นนะครับ <coughs> ตลาด ขอนแก่นนะครับ มีสวยงามมากเลยนะครับ เสื้อผ้าหลากหลายนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ ตัวหนึ่ง ก็ สวยๆทั้งนั้นนะครับจะเหมาซื้อเหมาไปขายต่อก็ได้นะครับ ก็ทางร้านจัดให้นะครับ ขอขอพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เสื้อผ้านะครับ มากมายนะครับ พี่น้องมาติดต่อสอบถามนะครับ ดูกันเองนะครับเพราะว่า มาเที่ยวดูนะครับเที่ยวชมนะครับก็เลย ต้องเข้ามาดูนะครับให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ คือทางร้าน เป็น สวยงามมากนะครับ เสื้อแต่ละตัวนะครับ มีเสื้อสวยๆนะครับลายหลากมากมายนะครับ ก็ถามดูได้นะครับ นี่นะครับร้านเสื้อที่ ผมจะให้ดูนะครับชื่อร้านและป้ายนะครับ เบอร์โทรมีนะครับติดต่อเอาเองนะครับ ผม ถ่ายทำให้ดูนะครับพี่น้องติดต่อกันเอาเองนะครับผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเจ้าของ ขายของอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่นะครับ ส่งเข้ามา เสื้อผ้าสวยๆนะครับแต่มีลูกค้าเยอะนะครับ ถ้าอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นร้านไหนยังไง ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับที่ทุกท่าน สวยๆนะครับ ครับก็สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับวันนี้ลุงของเก่านะครับ ได้มาที่ขอนแก่นนะครับ ก็วันนี้ ตอนนี้กำลังจอดรถกินข้าวจะกลับแล้วนะครับเพราะว่าปั๊มลม ปลายางนะครับฝนมันสาดก็เลยมัน ปั๊มมันเสียก็เลยเอามาเปลี่ยนนะครับพี่น้อง ก็เลยวันนี้ มานั่งกินน้ำ กินข้าวนะครับ ได้กินข้าวนะครับ กินน้ำอัดลมกับหลานนะครับ ก็เลยพี่น้อง ก็เลย เดินล้อเล่นนะครับก็ ยายกับ หลานเขาเล่นกันอยู่กินข้าวกันอยู่นะครับผมเลยเดิน ล้อเล่นนะครับมีร้านอาหารนะครับเยอะแยะ ก็มีเป็นตลาดเสื้อผ้านะครับร้าน นครนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ก็ลงมานะครับ ก็สวัสดี ก็เป็นร้านขายกับข้าวนะครับ เยอะแยะเลยนะครับคนช่วงนี้มากินข้าวนะครับ คนพลุกพล่านนะครับเยอะมากเลยพี่น้อง ก็เป็นร้าน กับข้าวเป็นที่ตลาดนะครับ เยอะเป็นสวนน้ำนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแนะแนว แนะนำนะครับเป็นร้าน กับข้าวที่อร่อยมากนะครับหลายร้านนะครับพี่น้อง เป็นอาหารตามสั่งนะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับผ่านไปผ่านมาที่ขอนแก่นนะครับ ที่ตลาดนี้นะครับ ก็แวะกันเข้ามานะครับที่ แถวนี้นะครับ มีลานจอดรถกว้างขวางนะครับพี่น้อง ใครจะไปจะมานะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วย ขายเสื้อผ้านะครับ ก็เป็นตลาดใหญ่นะครับ เยอะแยะเลย วันนี้พา ลงมาซ่อมนะครับ ปั๊มลมใหญ่นะครับ สามหัวปั๊ม ก็เลยได้นำมา ตั้งก็ซ่อมเสร็จแล้วก็เลยจะกลับบ้านนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ก็มีร้านอาหารนะครับเยอะๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ เป็นของเก่านะครับ ครับก็สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับวันนี้ลุงของเก่านะครับ ได้มาที่ขอนแก่นนะครับ ก็วันนี้ ตอนนี้กำลังจอดรถกินข้าวจะกลับแล้วนะครับเพราะว่าปั๊มลม ปลายางนะครับฝนมันสาดก็เลยมัน ปั๊มมันเสียก็เลยเอามาเปลี่ยนนะครับพี่น้อง ก็เลยวันนี้ มานั่งกินน้ำ กินข้าวนะครับ ได้กินข้าวนะครับ กินน้ำอัดลมกับหลานนะครับ ก็เลยพี่น้อง ก็เลย เดินล้อเล่นนะครับก็ ยายกับ หลานเขาเล่นกันอยู่ กินข้าวกันอยู่นะครับผมเลยเดิน ล้อเล่นนะครับมีร้านอาหารนะครับเยอะแยะ ก็มีเป็นตลาดเสื้อผ้านะครับร้าน นครนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ก็ลงมานะครับ ก็สวัสดี ก็เป็นร้านขายกับข้าวนะครับ เยอะแยะเลยนะครับคนช่วงนี้มากินข้าวนะครับ คนพลุกพล่านนะครับเยอะมากเลยพี่น้อง ก็เป็นร้าน กับข้าวเป็นที่ตลาดนะครับ เยอะเป็นสวนน้ำนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแนะแนว แนะนำนะครับเป็นร้าน กับข้าวที่อร่อยมากนะครับหลายร้านนะครับพี่น้อง เป็นอาหารตามสั่งนะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับผ่านไปผ่านมาที่ขอนแก่นนะครับ ที่ตลาดนี้นะครับ ก็แวะกันเข้ามานะครับที่ แถวนี้นะครับ มีลานจอดรถกว้างขวางนะครับพี่น้อง ใครจะไปจะมานะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วย ขายเสื้อผ้านะครับ ก็เป็นตลาดใหญ่นะครับเยอะแยะเลย วันนี้พา มาซ่อมนะครับ ปั๊มลม ใหญ่นะครับ สามหัวปั๊ม ก็เลยได้นำมา ตั้งก็ซ่อมเสร็จแล้วก็เลยจะกลับบ้านนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ก็มีร้านอาหารนะครับเยอะแยะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ เป็นของเก่านะครับ